สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์หรือระบบส่งกำลังใน FORD Fiesta นะครับคันนี้ FC เรานะติดตามทาง YouTube นะ โทรมาสอบถามนะแล้วก็นำรถเข้ามาแก้ไขอาการนะครับคือคันนี้อาการเกียร์กระตุกกระชาก กระโดดเป็นบางครั้งนะฮะ เวลาออกตัวนี่กระโดดเลยนะ เราก็จะใช้คอมพิวเตอร์เข้าตรวจสอบนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเจอโค้ดอะไรบ้างนะกับอาการที่มานะครับผม ทีมงานเราถอดเกียร์ออกมาดูด้วยนะ ยกลงเกียร์ลงมาดูนะตั้งแต่ ภายในเลยนะก้ามปู AB มีปัญหาไหมหรือชุดคลัตช์ติดขัดไหมนะครับ สำหรับกองเกียร์เอาไว้ทีหลังนะ ดูด้านในก่อนเพื่อความชัดเจนนะครับผม มาดูเฟียสต้าคันนี้นะกับ FC ของเรานะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มานะ
เอเจนซี่
เราถ่ายออกมาแล้วนะสังเกต เห็นไหมสีอะไรครับ สีแดง สีแดง คือน้ำมันเกียร์ ATF นะครับ นี่นะเราถ่ายมา กี่ลิตร ให้ดูเลยครับ เองมาเลย ทำไม่เห็นไง เนี่ยผิดนะใส่น้ำมันเกียร์ ATF มา4 ลิตรนะ ปกติรุ่นนี้ใช้เดี๋ยวให้ดูเลยนะน้ำมันเกียร์ที่ใช้นะเป็นน้ำมันเกียร์ Power Shift นะครับนี่นะ
ใส่นี้ไม่ได้ ต้องพอ
ชัดเจนนะของ Ford นะฮะ ใช้แค่กี่ลิตรครับช่าง
2 ลิตรหรือ 1.8
ใช้แค่2 ลิตรนะหรือประมาณ 1.8 นะฮะ ไม่เกิน2 ลิตรนะนี่เติมมาเต็มที่เลย4 ลิตรนะครับผม เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับยกมายกลงมา
ลองว่างที่เหรอ
ยกลงมาแล้ว เกียร์เฟียสต้า ตัวปัญหาในรถยนต์รุ่นนี้ นะฮะ นี่เห็นคราบน้ำไหมเห็นคราบน้ำไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าขับลุยน้ำ นะเราเจอนะครับจับโค้ดเจอ โค้ดอะไรครับช่าง ขอเสียงหน่อย
เอออนค้าง
เอออนค้าง อีกแล้วครับท่าน ก้ามปูเอ มีปัญหานะ หรือดูด้านในกัน สำหรับ FC ที่ติดตามว่าดูบ่อยแล้วนะรุ่นนี้ เราก็ทำให้ FC ท่านอื่น
ดูขอทานนะพี่
ดูบ้างนะครับ เผื่อเปิดมาเจอนะฮะ เดี๋ยวต้องถอดมอเตอร์ A มอเตอร์ B ออกมานะครับ AB ต่อไปก็นำชุดคลัตช์นะ คลัตช์ชุดนี้ออกมานะครับ โอ้ย no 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 อะไร ดูข้างในเกียร์กัน ออกมาแล้วนะชุดคลัตช์ไปต่อกับข้างในเกียร์ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คราบน้ำ ชัดเจนนะคันนี้ ลุยน้ำมานะฮะ ขับออกเจอน้ำขับออกนะรถตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่งั้นคุณอาจเป็นเช่นนี้นะครับ ทดสอบดูทดสอบดู
ตัวนี้มันฝืด
นี่ไง
ตัวที่มันค้าง
ตัวที่มันค้าง
นี่เอออนค้าง
เอออนค้างตัวนี้ ทีมงานเราบอกแล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนซี่รออะไรนะครับ
ปืนลูกปืน
ดูลูกปืนดูดิดูดิเป็นไงเป็นไง
ครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นไงครับ
ต้องได้เปลี่ยนครับ
ต้องได้เปลี่ยนครับเพราะว่าอะไรครับมันไหม้ มันไหม้หรือว่ามัน
สลิมหรือ
สนิมอ๋อสนิมอีกแล้วนะครับผม จัดไปหนึ่งชุดกับลูกปืนคลัตช์ หนึ่งตัวนะฮะที่เป็นปัญหานะ
ยู
เช็คยังชุดคลัตช์เช็คยัง หมุนดูซิหมุนดูซิ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม อีกฝั่งอีกฝั่ง อีกฝั่งได้ไหม ให้ดูให้ดูให้ดู พอได้เนาะ โอเคชัดเจนเปลี่ยนนะ นี่ดูสภาพสนิม ในลูกปืนคลัตช์ เห็นไหม สกปรกมากนะฮะ ใส่ไปอาจเป็นปัญหาอีก
ถ้าเราใส่ สนิมมันจะกัดกัดกัดไปเรื่อยๆแล้วทำให้ balance เสีย ถ้า balance เสียปุ๊บเนี่ยคลัตช์ก็ไม่กด
ทำให้ ใช่ประมาณนี้นะกับปัญหาที่เกิดนะในเกียร์ ลูกนี้คันนี้ใน Ford Fiesta นะนี่น้ำเข้าชัดเจนนะ A B รวมกัน
A B C
นี่นะหลังจากที่เราถอดชุดก้ามปู A กับ B ออกมานะ เห็นคราบสนิมนะ เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้ก้ามปู A และ B ติดขัดนะฮะ ก็ถอดออกมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดแหละครับทั้ง A ทั้ง B นะ ปอกเลื่อนลูกปืนตัวนี้นะ ล้าง ปัด ทำความสะอาดใหม่นะครับ มาดู สเปอร์ก้ามปูนะที่โดนน้ำนะครับ ลูกปืนล้อเลื่อนตรงนี้ แตกติดขัดนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะทั้งสองตัวเลยนะ สนิมขึ้นนะทำให้ใช้การไม่ได้นะครับ เปลี่ยน ด้านในล้างทำความสะอาดแล้วนะ ใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะตามด้วยเบนซินนะแล้วก็ ทาเจอร์บีหล่อลื่นนะครับ ประมาณนี้ ก้ามปูบี ปากเล็ก <laughs> ก้ามปูบีปากเล็ก ใส่ไปก่อนนะ ก้ามปูเอ ปากกว้าง ตัวใหญ่กว่านะ ใส่น็อตยึด นะครับ ดูตำแหน่ง mark แล้วขันแน่นๆนะครับ mark จุดบอกไปหลายรอบแล้วนะบอกทุกคลิปแล้วนะ ไปหาย้อนหลังดูเลยนะครับ มีวิธีการประกอบอย่างละเอียดนะครับ ให้ทีมงานเราประกอบนะเดี๋ยวใส่ น็อตเสร็จเรียบร้อยใส่ชุดคลัตช์ใส่ลูกปืนนะครับใส่ลูกปืนใส่ชุดคลัตช์ประกอบขึ้นไป แล้วไปออกวิ่งทดสอบกันนะครับผมกับคันนี้อาการที่มานะเกียร์กระตุก นะขึ้นโค้ด A on ค้างนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะ พร้อมยกขึ้น ขันแน่นขันแน่น ตัวเสร็จทุกตัว ขันแน่นทุกตัว มอเตอร์ A มอเตอร์ B คันนี้นะ อาการที่มาเลยคือ ถ่ายน้ำมันเกียร์ลงมาเจอ ATF เลย4 ลิตรนะฮะเกียร์ออโต้นะสีแดงเลยนะจริงๆน้ำมันเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ power shift นะ ที่ใช้ได้นะผมแนะนำเลยเป็น 75W นะคือเกรดสังเคราะห์แท้นั่นเองราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ 75W นะที่ใช้กับเกียร์รถรุ่นนี้นะ ถ้าใส่ ATF ไปนะจะทำให้เกียร์ ภายในเกียร์นะ เสื่อม นะโดย อัตโนมัตินะนานๆไป อาจเกิดปัญหาแน่นอนนะเพราะน้ำมันเกียร์ไม่ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนะที่เราทำออกไปในแต่ละคลิปนะก็ฝากนะช่วย FC ของอู่นะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.